สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki with Eyes นะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ ยุ้ยเป็นคนไทยนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่เมืองพิกตันประเทศนิวซีแลนด์ค่ะยุ้ยได้กลับไทยไปค่ะ ก็ได้คุยกับญาติ คุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ทุกคนเนี่ยก็สอบถามกันมาค่ะว่ายุ้ยเนี่ยไปอยู่นิวซีแลนด์ได้ยังไง เริ่มต้นยังไง สนใจอยากจะส่งลูกหลานมาหาประสบการณ์ณต่างแดนเหมือนยุ้ยบ้างนะคะ ยุ้ยก็เลยคิดว่ายุ้ยจะเล่าถึงประสบการณ์ที่ยุ้ยขอวีซ่าให้ทุกๆคนฟังกันค่ะ ก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่ายุ้ยเนี่ยไม่ได้รับเป็นที่ปรึกษานายหน้าหรือมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับการขอวีซ่านะอย่างใดนะคะ สิ่งที่ยุ้ยจะเล่านะต่อไปนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของยุ้ยเองนะคะ แต่หากใครมีคำถามและยุ้ยสามารถตอบได้เนี่ยยุ้ยจะช่วยตอบให้เต็มที่เลยนะคะวีซ่าตัวแรกสุดที่ยุ้ยขอมาประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ในปี 2015 ก็คือ WorkingHolidayScheme ค่ะ ปี 2015 ของยุ้ยอาจจะเก่าไปหน่อยนะคะ แต่ว่ายุ้ยจะแทรกรายละเอียดและก็จุดที่แตกต่างให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ โดยที่ยุ้ยเนี่ยได้ข้อมูลรายละเอียดมาจากพี่แมวนะคะ พี่แมวเป็นพี่คนไทยแห่ง All About WA ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ พี่แมวเป็นผู้ที่คอยอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือให้ข้อมูลน้องๆทุกคนเลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นผู้เข้าร่วมโครงการ WorkingHolidayScheme เก่าด้วยค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ด้วยนะคะ และน้องอีกคนนึงค่ะ ชื่อน้องกิตนะคะ เป็นน้องผู้เข้าร่วมโครงการ WorkingHolidayScheme ปีล่าสุดปี 2019 ด้วยค่ะ น้องเนี่ยได้เขียนกระทู้ลงที่pantip.com นะคะ เกี่ยวกับการขอวีซ่ากับ Immigration New Zealand เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ลงไว้ที่ description box ด้านล่างด้วยค่ะ อย่าเพิ่งขมวดคิ้วกันค่ะ หากใครไม่รู้ว่า WorkingHolidayScheme คืออะไร ยุ้ยมีคำตอบให้ค่ะ WorkingHolidayScheme เป็นโครงการที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลนิวซีแลนด์ได้จัดทำข้อตกลงร่วมกันเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ในการจัดทำโครงการตรวจตราการทำงานและท่องเที่ยวไทยนิวซีแลนด์ ภายใต้ข้อตกลง WorkingHolidayScheme เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทย อายุ 18-30 ปี สามารถเดินทางไปศึกษาท่องเที่ยวและทำงานได้เป็นการชั่วคราว 1 ปี ในขณะอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ โครงการนี้จะเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ สามารถปรับตัวและเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่าง ได้ฝึกการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในต่างประเทศ ได้ฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษ ได้มีประสบการณ์ทำงานในต่างประเทศ โดยกำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ Working Holiday Scheme ไทยนิวซีแลนด์ปีละ 100 คน เดี๋ยวยุ้ยจะโชว์แผนผังคร่าวๆให้นะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการขอวีซ่า WorkingHolidayScheme ค่ะ จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ ไปดูขั้นแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียนและกดโควต้า ตรงนี้มีจุดต่างนะคะ เมื่อปียุ้ยเนี่ยปี 2015 ไม่ต้องมีการลงทะเบียนค่ะ จะสามารถกดโควต้าได้เลย เนื่องจากปัจจุบันนะคะ มีน้องๆเนี่ยสนใจเข้าร่วมโครงการกันเยอะมากๆ ทำให้เว็บไซต์ล่มในวันกดโควต้านะคะ ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็เลยหาวิธีทำให้เว็บไซต์ไม่ล่มค่ะ จึงมีการเปิดให้ลงทะเบียนก่อนนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ www.dcy.go.th ค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ เป็นการสัมภาษณ์รายงานตัวและตรวจสอบเอกสาร ณ กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงในช่วงปี 2020 นะคะ สถานการณ์โควิด -19 ค่ะ จะไม่มีการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องสแกนเอกสารส่งไปทางอีเมล และส่งสำเนาเอกสารไปทางไปรษณีย์ในวันและเวลาที่กำหนดค่ะ ส่วนการรับใบรับรองนั้นทางดย.จะส่งใบรับรองกลับมาให้ทางไปรษณีย์ค่ะ เราก็นำไปใช้ในการขอวีซ่ากับทางสถานทูตต่อไป ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การสมัครวีซ่าผ่านเว็บไซต์ Immigration New Zealand และก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมตามไปค่ะ ตรงนี้ก็มีจุดต่างเช่นกันค่ะ ปียุ้ยปี 2015 เมื่อเราสมัครวีซ่าผ่านทางเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว เราต้องนำเอกสารของเราเนี่ยนะคะ ที่เป็น paperwork เป็นกระดาษค่ะ เดินทางไปที่สถานทูตนิวซีแลนด์ถนนวิทยุ ปีหลังๆนะคะ ถ้ายุ้ยจำไม่ผิดน่าจะหลังจากปี 2018 ค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการไม่ต้องเดินทางไปยื่นเอกสารด้วยตนเองแล้วค่ะ สามารถสแกนและส่งไปทางอีเมลได้เลยค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ การตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ข้อ 1 ค่ะ เป็นคนไทยสัญชาติไทย ข้อ 2 อายุ 18-30 ปี คือเรายังอายุไม่ครบ 31 ปีนะวันที่ขอวีซ่านะคะ อย่างเช่น ในปี 2019 เนี่ย ทางสถานทูตเปิดขอวีซ่าในวันที่ 18 กรกฎาคม และใช้เวลาอนุมัตินะคะ ประมาณ 7-14 วัน หากใครที่อายุครบ 31 ปีในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็น่าจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ จบปริญญาตรีขึ้นไป ข้อ 4 ค่ะ มีเงินในบัญชีออมทรัพย์เป็นชื่อของผู้เข้าร่วมโครงการเองนะคะ จำนวนเงิน 7,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ ตอนนี้ปี 2020 อัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 20 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเป็นเงินประมาณ 140,000 บาทค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อสำคัญเลย ทักษะภาษาอังกฤษที่สามารถใช้งานได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยยุ้ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกค่ะ จบหลักสูตรภาษาไทย กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่จบหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ โดยที่มาดูกลุ่มแรกกันก่อนค่ะ กลุ่มที่จบหลักสูตรภาษาไทยธรรมดา เราจะต้องสอบวัดทักษะทางภาษาอังกฤษค่ะ ไปยืนยันว่าเราเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ โดยการสอบเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 แบบให้เราเลือกนะคะ ข้อ 1 IELTS ค่ะ จะสอบแบบ General หรือ Academic ก็ได้นะคะ คะแนนขั้นต่ำ 4.5 ค่ะ แบบที่ 2 คือ TOEFL IBT ค่ะ คะแนนขั้นต่ำ 32 ค่ะ แบบที่ 3 PTE คะแนนขั้นต่ำ 30 ค่ะ แบบที่ 4 Cambridge คะแนนขั้นต่ำ 147 ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ OET คะแนนขั้นต่ำเกรด C ขึ้นไปทุกทักษะค่ะ ฟังพูดอ่านเขียนค่ะ โดยผลสอบทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ จะต้องมีอายุไม่มากกว่า 2 ปี จากวันที่ผลออกด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ค่ะ เป็นน้องๆที่จบหลักสูตรภาษาอังกฤษ นานาชาตินะคะ ก็ไม่ต้องสอบทักษะภาษาอังกฤษค่ะ เย้ ใช้แค่ใบจบนะคะ แต่อาจจะมีการสุ่มโทรสัมภาษณ์ เป็นภาษาอังกฤษจาก Immigration New Zealand ค่ะ ว่าเราเนี่ยยังใช้ภาษาอังกฤษได้ดีอยู่หรือไม่ ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะ ปี 2020 นะคะ ทาง Immigration New Zealand ไม่ได้เปิดรับสมัคร Working Holiday Scheme ณปีนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 สิ่งที่น้องๆสามารถทำได้ณปัจจุบันณตอนนี้นะคะ ก็คือต้องเตรียมทักษะทางภาษาค่ะ อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าอ่านหนังสือที่บ้านนะคะ เพื่อเตรียมสอบค่ะ ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยค่ะ ในช่วงต้นปีเนี่ยทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ต่อไปนี้ยุ้ยจะเรียกย่อๆว่าดย.นะคะ จะมีการกำหนดวันกดโควต้าและลงทะเบียนประจำปีนะคะ
หน้านี้เป็นตัวอย่างกำหนดการของโครงการไทยออสเตรเลียนะคะ ของปีนี้ค่ะ 2020 ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาเนี่ย ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องไปลงทะเบียนเพื่อขอ username และ password ค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เว็บไซต์ล่มณวันจริงนะคะ
ที่ที่เข้าไปลงทะเบียนนะคะ ก็เข้าไปที่ เว็บของกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราก็ต้องมีรูปถ่ายหน้าตรงค่ะ เป็นไฟล์ JPEG หรือ PNG ค่ะ จากนั้นก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักค่ะ คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล คำนำหน้าชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ อีเมล address นะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ มีเวลาไม่ต้องแข่งกับใครค่ะ ชื่อนามสกุลอีเมลเช็คให้ถูกต้อง ลงข้อมูลผิด ทางดย.ไม่แก้ไขให้นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีข้อความมาที่อีเมล address ของเราค่ะ เป็นอีเมลยืนยันการสมัครออนไลน์นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ แล้วจะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ username password ค่ะ แล้วเราก็คลิกที่นี่เพื่อเป็นการยืนยันการสมัครค่ะ จากนั้นเมื่อเรากลับเข้าไปในเว็บของดย.นะคะ สถานะการสมัครของเราเนี่ยจะเขียนว่ายืนยันการสมัครเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พอวันจริงนะคะนี่ก็แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ไม่ต้องคิดมากทำใจให้สบายนะคะ เปิดเพลงคลอ ให้จิตใจเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านค่ะ 9 โมงตรงของวันจริงนะคะ เลยค่ะ log in username password นะคะ แล้วก็ทำการ กดโควต้าค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นเอกสารที่พี่แมวเคยทำไว้ให้ทุกคนดูนะคะว่าจะต้องใช้อะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
แรกสุดนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของดย.ค่ะ www.dcy.go.th คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นคลิกที่ Working and Holiday ระบบจะพามาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นก็ สนใจเข้าร่วมโครงการคลิกที่นี่ค่ะ แล้วก็เลือกโครงการค่ะว่าต้องการนิวซีแลนด์หรือว่าออสเตรเลีย ระบบจะพามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราใส่อีเมลและ password และล็อกอินเข้าระบบค่ะ จากนั้นคลิกยอมรับข้อตกลงแล้วก็ยืนยันค่ะ ระบบจะพาเรามาที่หน้านี้ค่ะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลทางระบบเนี่ยจะขึ้นให้เราอัตโนมัตินะคะ เราก็ใส่เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา วันเดือนปีเกิด อายุ ปีเดือนนะคะ สถานภาพสมรสนะคะ ข้อมูลการติดต่อโทรศัพท์มือถือ อีเมล address การศึกษาขั้นสูงสุด สถาบัน และวุฒิการศึกษาค่ะ ถัดมาเป็นทักษะการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ใครสอบนะคะ ก็ให้ติ๊กด้านบนค่ะ แล้วสอบประเภทไหน ผล เป็นคะแนนผลเท่าไหร่ วันที่ผลออก วันที่หมดอายุนะคะ หากใครที่จบทางอินเตอร์มานะคะ หลักสูตรนานาชาติค่ะ ก็เลือกหลักฐานทางการศึกษาค่ะ แล้วก็ประเภทค่ะ จากนั้นบุคคลที่ทางดย.สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ ชื่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ ชื่อแฟนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกข้อมูลค่ะ ตรงนี้เราต้องใส่ทั้งหมดนะคะ ห้ามเว้น ไว้เลยนะคะ เมื่อเรากดบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะพาเรามาตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ที่หน้านี้ค่ะ แล้วเราก็กดตกลงค่ะ จากนั้นหากใครเป็น1ใน 150 คนเนี่ย ระบบจะขึ้นมาที่หน้านี้ค่ะ จะมีโครงการนะคะ วันที่สมัครเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนะคะ ลำดับที่ค่ะ แล้วก็ผลการพิจารณานะคะ จะขึ้นว่ารอผลค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีใบสมัครค่ะ แล้วก็ใบบันทึกข้อตกลงค่ะ ใบบันทึกข้อตกลงนี้นะคะ ก็คือเป็นใบที่ให้ผู้ปกครองลงนามนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เรากดโควต้าได้นะคะ 150 คนแรกนะคะ ก็จะได้ขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยค่ะ
นี่นะคะเป็นใบสมัครของยุ้ยเองนะคะ ในปี 2015 ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่เราลงไว้นะคะ ทั้งหมด 14 ข้อค่ะ แล้วก็จะมีให้เราเซ็นชื่อท้ายสุดด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแบบบันทึกข้อตกลงของผู้ปกครองค่ะ ให้ผู้ปกครองเซ็นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมขอสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองคนที่เซ็นด้วยค่ะ
พอเรากดได้ 150 คนแรกนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ไปต่อค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กันเลยค่ะ พอเรากดโควต้าแล้วนะคะ เรามาดูว่าเอกสารที่เราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ปียุ้ยเนี่ยนะคะจะต้องไปสัมภาษณ์รายงานตัวและตรวจเอกสารที่ดย.ค่ะ แล้วก็เตรียมเอกสารตามที่เป็น checklist นี้เลยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นไว้ให้นะคะ มีทั้งหมด 12 ข้อค่ะ
รูปนี้นะคะจะขึ้น checklist ของโครงการนะคะ เราก็ติ๊กว่าของเราเป็นโครงการไทยออสเตรเลียหรือว่าไทยนิวซีแลนด์นะคะ หลักฐานค่ะ 1 ใบสมัครจากระบบออนไลน์ค่ะ 2 บัตรประจำตัวประชาชน 3 ทะเบียนบ้าน 4 หนังสือเดินทาง 5 bank statement ที่มีเงิน 7,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ 6 ปริญญาบัตรหรือใบรับรองการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี 7 ใบรายงานผลการศึกษาหรือ transcript 8 หลักฐานเกี่ยวกับการใช้ทักษะภาษาอังกฤษที่อยู่ในระดับใช้งานได้ 9 แผนการเดินทางโดยคร่าวๆ 10 ใบบันทึกข้อตกลงที่ผู้ปกครองลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ 11 สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครอง 12 สำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองค่ะ
วันที่สัมภาษณ์และตรวจเอกสารนะคะ ก็จะขึ้นกับปีปีนั้นค่ะ ว่าทางดย.เนี่ยเขาจะกำหนดไว้ให้ว่าเป็นวันไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่เรากดโควต้าได้แล้วค่ะ วันสัมภาษณ์นะคะ ก็ควรที่จะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ เตรียมเอกสารไปให้ครบค่ะ
โดยที่การสัมภาษณ์เนี่ยจัดที่ห้องประชุมกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้เราเข้าแถวค่ะ ตามลำดับที่เรากดโควต้าได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปนั่งรอแล้วก็ยื่นผลยื่นเอกสารที่เรามีค่ะกับเจ้าหน้าที่ได้เลย เจ้าหน้าที่ก็จะถาม
และสัมภาษณ์เราตามสังเขปค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของปีล่าสุดนะคะ ปี 2019 ค่ะ ที่พี่แมวให้มาค่ะ เมื่อถึงคิวเราเนี่ยเราก็เอาเอกสารทุกอย่างค่ะไปยื่น เจ้าหน้าที่ก็จะถามเจ้าหน้าที่น่ารักมาก ถามข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราสามารถตอบได้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ซึ่งหากเอกสารครบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับใบรับรองค่ะ ในปียุ้ยเนี่ยต้องไปรับใบรับรองด้วยตนเองนะคะ จากที่รายงานตัวสัมภาษณ์แล้วประมาณสัก 2 สัปดาห์ค่ะ ช่วงปี 2020 นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ จะไม่มีการเด็กๆเนี่ยไม่ต้องไปเองที่ดอยนะคะ เมื่อเรากดโควต้าได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็ให้สแกนเอกสารทุกอย่างนะคะ 12 ข้อที่ยุ้ยกล่าวถึงนะคะ ส่งไปทางอีเมลค่ะ จากนั้นก็จะต้องส่งเอกสาร 12 อย่างเนี่ยนะคะ ทางไปรษณีย์ตามไปทีหลังนะคะ ในระยะวันและเวลาที่กำหนดค่ะ จากนั้นเนี่ย ทางดอยเนี่ยก็จะส่งใบรับรองกลับมาให้เราทางไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะนำใบรับรองของดอยใบนี้นะคะ ไปใช้ขอวีซ่าต่อไปค่ะ จบขั้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อขั้นที่ 4 กันขั้นสุดท้ายแล้ว คือการขอวีซ่ากับทางสถานทูตค่ะ โดยที่เอกสารที่เราจะต้องใช้และที่เราจะต้องทำก่อนการสมัครวีซ่านะคะ ก็คือการไปตรวจสุขภาพค่ะ โรงพยาบาลที่สถานทูตรับรองนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ที่ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น list ไว้ให้ตรงนี้นะคะ เลือกกันตามสบายเลย โดยเราจะต้องตรวจเป็นการเอ็กซเรย์ปอดเพื่อหาว่าเราเป็นวัณโรคหรือเปล่านะคะ และการตรวจสุขภาพ ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพนะคะ การตรวจเอ็กซเรย์ปอดที่ถูกที่สุดนะคะ จะเป็นที่ IOM ค่ะ ราคา 1,090 บาทค่ะ การสมัครวีซ่าออนไลน์ของแต่ละปีนะคะ ทาง Immigration New Zealand เนี่ยจะกำหนดวันมาให้ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นเวลา 10 นาฬิกาของเวลาในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งก็คือตี 5ค่ะ เวลาไทยคือตี 5ค่ะ เราก็ต้องตื่นเช้ามากดขอวีซ่ากันนะคะ
นี้นะคะจากปี 2019 เป็นต้นมาค่ะ ทางสถานทูตนิวซีแลนด์จะให้สิทธิ์ 100 ลำดับแรกนะคะ สามารถขอวีซ่าได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องแย่งกันค่ะ สำหรับ 50 คนสำรองนะคะ จะต้องขอทีหลังหลังจากที่ 100 คนแรกเนี่ยสละสิทธิ์ค่ะ
แรกสุดเลยนะคะ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Immigration New Zealand นะคะ เพื่อที่จะต้องลงทะเบียนขอ username และ password เพื่อขอวีพอวันจริงเนี่ยตี 5เราก็ล็อกอินเข้าไปในระบบค่ะ แล้วก็ขอวีซ่าได้เลย เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้น วิธีการขอวีซ่าที่น้องกิตนะคะ เขียนไว้ในกระทู้พันทิปนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นให้ดูแต่ละขั้นตอนตามๆกันไปเลยนะคะ
ก่อนอื่นเราก็ทำการสร้างบัญชีของตัวเราเองใช้ในการสมัครวีซ่าเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ onlineservice.immigration.govt.nz เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วคลิกตรงที่ Login แล้วเลือก Working Holiday Visas ระบบจะพาเรามาหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกตรง Create an Account ทำการกรอกข้อมูลตั้ง Username และ Password เพื่อใช้ในการล็อกอินค่ะ หลังจาก Create Account เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาเรากลับมาที่หน้าล็อกอินเหมือนเดิม เราก็ทำการล็อกอินแล้วเลือก Click here to apply ตรงแถบ Working Holiday Scheme นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีประเทศที่เปิดรับสมัครอยู่ ส่วนประเทศไทยอยู่ทางด้านล่างค่ะ คลิกเข้าไปแล้วกด Apply ค่ะ
หากใครคิดจะขอลองกดวีซ่า และลองไปขอของประเทศอื่น ๆ ที่เปิดรับตลอด ซึ่งไม่ควรทำนะคะ หากถูกจับได้อาจมีผลกับวีซ่าของเราค่ะ
ในส่วนของข้อมูลที่ให้กรอกนั้นก็จะมีทั้งหมด 4 sections ค่ะ 1. Personal จะมีแบ่งแยกอีก 3 ข้อย่อยคือ Personal Details Identifications และ Occupation Details ตามรูปข้างล่างค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคะ เราสามารถกรอกเฉพาะจุดที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ ตรงที่ต้องการเท่านั้นค่ะ ก็จะมีนามสกุลตามพาสปอร์ต เพศ วันเดือนปีเกิด ประเทศที่เกิด ที่อยู่ มี Immigration Advisor หรือเปล่า ถ้ามีให้ตอบ yes ถ้าไม่มีให้ตอบ no ค่ะ มีบัตรเครดิต Mastercard หรือ Visa ไหม กรอกเสร็จให้กด next ค่ะ จากนั้นใส่เลขพาสปอร์ต ยืนยันเลขพาสปอร์ตเดิม พาสปอร์ตหมดอายุเมื่อไหร่ ในส่วนของ Identification Types มีให้เลือก 3 อย่างนะคะ National ID Birth Certificate และ Driving License ค่ะ ก็เราต้องกรอกวันที่ออกบัตร และวันที่บัตรหมดอายุ ในส่วนของ Occupation Details ระบบจะให้เราระบุเกี่ยวกับสายงานที่เราทำอยู่ค่ะ เราสามารถพิมพ์ keyword ลองเข้าไปในค้นหาแล้วกดตรงแว่นขยาย ต่อมาเป็นข้อมูลด้านสุขภาพค่ะ จะมีการถามว่าต้องทำการฟอกไตขณะอยู่ในนิวซีแลนด์ไหม เป็นวัณโรคไหม เป็นมะเร็งไหม มีโรคหัวใจไหม มีปัญหาทางจิตร่างกายหรือสติปัญญาหรือเปล่า ต้องเข้ารับการรักษาขณะอยู่ที่นิวซีแลนด์หรือไม่ ต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานานที่นิวซีแลนด์ไหม ตั้งครรภ์หรือไม่ หากใช่ให้ใส่รายละเอียดลงไปนะคะ ต่อมามาดูที่ Characters กันค่ะ เคยถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 5 ปีหรือมากกว่าไหม เคยถูกสั่งจำคุกเป็นเวลา 12 เดือนมากหรือมากกว่าในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาไหม เคยถูกสั่งให้ออกนอกประเทศนิวซีแลนด์หรือประเทศอื่นไหม ถ้าเคยให้ระบุช่วงเวลาและประเทศ เคยถูกฟ้องร้องไหม เคยถูกพิพากษาว่ามีความผิดหรือเปล่า อยู่ภายใต้การสอบสวนคดีอะไรไหม เคยถูกห้ามเข้าประเทศไหม เคยถูกเนรเทศไหม หากเคยให้ระบุนะคะ เคยมานิวซีแลนด์ด้วยวีซ่า Working Holiday Scheme ไหม มีเงินเพียงพอสำหรับการเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า ระบุวันที่จะเข้านิวซีแลนด์ เคยอยู่ในนิวซีแลนด์ไหม ถ้าเคยให้ระบุช่วงเวลา มีเงินพอค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับขากลับหรือเปล่า มีคุณสมบัติพอที่จะได้วีซ่าไหม หลังจากนั้นให้กด Save และกด Next เมื่อเสร็จแล้วจะมี list มาให้เราเช็ค และเราก็ติ๊กถูกและกด Submit ค่ะ เมื่อกด Submit เสร็จ ระบบจะพาเรามาที่หน้าจ่ายเงิน เมื่อเรากด Pay Now แล้วให้กด Next Step เมื่อเราจ่ายเงินครบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาเราไป Print Receipt และให้เราไปเช็ค status ของการสมัครวีซ่าตรงช่อง Payment จะขึ้นว่า Received หลังจากสมัครผ่านออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รับ Automatic Email แจ้งว่าเราได้รับใบสมัครเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับแจ้ง Client Number และหลังจากนั้นจะได้รับอีเมลอีกครั้งให้ส่งเอกสารไปที่อีเมลกลาง ขั้นตอนต่อไปคือการสแกนหลักฐานเป็น PDF ไฟล์แล้วส่งไปที่อีเมลกลาง โดยระบุชื่ออีเมลเป็นเลข Application Number ของเรานะคะ
ขอบคุณข้อมูลจากน้องกิตด้วยนะคะ ที่นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็จะมีอีเมลติดต่อเรากลับมาค่ะ ให้เราเนี่ยส่งเอกสารตามไป เราก็จัดการสแกนเอกสารแล้วก็ส่งตามไปเลยค่ะ โดยที่เอกสารเนี่ยมีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ข้อ 1 ค่ะ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต ข้อ 2 ใบรับรองจากธนาคารหรือ Bank Statement ข้อ 3 ใบตรวจสุขภาพซึ่งเราจะได้จากโรงพยาบาลที่เราไปตรวจนะคะ ข้อ 4 ใบปริญญาและ transcript ข้อ 5 ใบรับรองจากดย.ค่ะ และข้อ 6 ข้อสุดท้ายค่ะ ใบผลสอบทักษะภาษาอังกฤษค่ะ หากใครจบอินเตอร์ก็ใช้ใบจบนะคะ
จากนั้นเราก็รอค่ะ 7-14 วันนะคะ จะมีอีเมลแจ้งผลวีซ่ามาทางอีเมลของเราค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะผ่านค่ะ โดยที่ตอนนี้นะคะวีซ่าเนี่ยจะเป็นแบบ e-visa ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องปริ้นเอกสารนะคะ แนบไปกับพาสปอร์ตเราเมื่อเราใช้เดินทางนะคะ ก็จะไม่มีสติกเกอร์ติดที่พาสปอร์ตของเราแล้วค่ะปี 2015 เนี่ยยังมีสติกเกอร์ติดที่พาสปอร์ตอยู่เลยค่ะ ลืมเล่าค่ะ เพราะว่าหากเรามาที่ประเทศนิวซีแลนด์ มาทำงานนะคะ โดยที่ทำงานเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ค่ะ เราสามารถยื่นขอต่อ Working and Holiday Scheme ได้อีก 3 เดือนค่ะ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็จะเป็น 15 เดือนทั้งหมดนิวซีแลนด์ค่ะ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะคะ ร่วมโครงการเนี่ยก็จะต้อง ทำตามกฎหมายของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ คนเนี่ยสามารถทำงานแบบถูกกฎหมายได้ทุกประเภทนะคะ เว้นธุรกิจบริการทางเพศค่ะ รวมทั้งต้องเสียภาษีเงินได้ด้วยนะคะ คำเตือนของวีซ่าประเภทนี้นะคะ ซึ่งเขียนเอาไว้ที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ห้ามทำการสมัครหรือเข้าร่วมโครงการผ่าน บริษัทนายหน้าที่รับเป็นตัวกลาง จัดหาที่อยู่ให้โดยเด็ดขาดค่ะ เนื่องจากผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ และอาจจะไม่ได้รับวีซ่า รวมทั้งอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยค่ะ ข้อ 2 นะคะ วีซ่าประเภทนี้ไม่ใช่วีซ่าทำงานอย่างถาวร ดังนั้นหากพบว่าใครเนี่ยทำงานประจำกับนายจ้างที่ใดที่หนึ่งเกินระยะเวลากว่า 3 เดือนนะคะ จะถือว่าทำผิดกฎค่ะ อาจจะถูกเพิกถอนวีซ่าและส่งกลับประเทศค่ะ ซึ่งยุ้ยก็คิดว่า ดีนะคะที่เขามีกฎข้อนี้ให้ไม่ให้ทำงานเดิมๆ เกินกว่า 3 เดือนค่ะ เพราะว่า จุดมุ่งหมายของโครงการนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ย มามีประสบการณ์ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไม่ได้ให้เรามาแบบมาอยู่ณที่ใดที่หนึ่งนานๆนะคะ ก็จะไม่ได้ทั้งภาษาไม่ได้วัฒนธรรมไม่ได้ประสบการณ์อะไรเลยค่ะ
ช่วงก่อนเดินทางนะคะ ทางดย.จะมีการปฐมนิเทศให้ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ และเจ้าหน้าที่สถานทูตนิวซีแลนด์มาบรรยายให้ความรู้ด้วยค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายุ้ยเนี่ยไม่ได้รับเป็นที่ปรึกษา หรือมี ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือขอวีซ่านะคะ ประสบการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยยุ้ยอาจจะมาเล่าให้ฟังถึง 15 เดือนนะคะ ที่ยุ้ยทำงานอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยยุ้ยทำงานอะไรบ้าง แต่บอกคร่าวๆไว้ให้นะคะว่ายุ้ยเปลี่ยนงานทั้งหมด 11 งานค่ะ ฟังถูกแล้วค่ะ 11 งานค่ะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คอมเมนต์บอกข้างล่างนะคะ ว่าอยากฟังเรื่องไหนบ้าง อยากให้ยุ้ยแชร์ประสบการณ์เรื่องไหนบ้าง คอมเมนต์บอกได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ฟังมานะถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคลิปที่ยาวและค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงค่ะ ก็หากใครชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย